สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได พากันถือกเลขบ่
เจ้าเอามาฝากบ่ถือก็บ่ถือแล้วเจ๊
โอ้ยจะมัน
เจ้าเอาหยังมาฝากรอบก่อน
รอบก้อนน่ะเอาเลขรับ101
เข้าบ่บัด
บาทที่นี่พี่น้องของข่อยหันมักหกอันงวดบางแล้วเดี๋ยวข่อยมักหลักสองแห้งเนาะข่อยปล่อยไป729 726มันมา โอ้ยมันมาออก25
แต้มเดียว
แต้มเดียวนึง โอ้ยข่อยมักสองหลายงวดงานนี่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกงวดบางแล้วนี่เด้ เพิ่นบอกว่าให้ซื้อติดหลักสองไว้เนาะโอ้ก็มักตัวมันงามอยู่แล้วเนาะเออ มักตัวมันงามพู้นแล้วตัวขี้ไล่ข่อยก็บ่เอาแล้วเนาะ
ตัวมันออกมันขี้ร้ายบ่
เออตัวมันออก <laughs> ตัวมันออกมันขี้ไล่พี่น้องว้ายข่อยจะบอกไว้เลยว่า
อืม
พากันหอบกองฉลากพุ่นน่ะเสียค่าน้ำบอกน้ำมันไปพุ่นน่ะหอบฮอด เนาะเนาะ
เพิ่นหอบสองไปหลายกว่าหมู่
เออหอบฮอดเนาะไปหมุนกันอยู่กองฉลากพุ่นกับแพงเพชรพุ่นน่ะเสียฮอดค่าน้ำมันไปโอ้ยขันสิมาออก22กับ25เป็นหยังคือบ่พากันมาหมุนตายกรุงเทพนี่ก็ว่า
อืม
ข่อยห้องแตกขึ้นเดียวผู้เดียวข่อยพี่น้องเอ้ยจะมาก็จูนกักเลขอีหยังสั่น3 5น้อย3ลาวเอาโลด22พะนะ โอ้ยอีพ่ออีแม่กูเลยบักเจ็ดบักแปดบักเก้าบัก10จักไปอยู่ตั้งไหนหมดก่อน
อืม
ฟาดแมงบักสองมาเบิดทั้งบนทั้งล่าง เออจะว่าเป็นยังไงพี่น้องนะครับจะว่าเป็นยังไงคันสิเป็นยังซี่เนี่ยข่อยว่าอาจารย์ล็อกชั่วเลยข่อยก็เลยมานั่งคิดเบิ่ง ป้าที่ตัวเขาโทรมาบอกข่อยสองมาคักคักข่อยก็ฟันไปเลย729 726ข่อยว่าของข่อยมันสิถึกแล้วแค่แรกออกเป็น25พุ่นเด้เออเมื่อนี้งวดนี้ผู้ใดสิเอาอีกบ่
เจ้าหาหมองแม่นๆมาแก้มือแน่เด้อเจ้
เออนี่แหละมองนี่ละแม่นแล้ว
อืมเป็นจังไดคือว่าแม่นงวดที่แล้วมันเป็นจังได
งวดที่แล้วนี่พี่น้อง อัน ท่านผู้หญิงเนาะ
อืม
เออเฮาบ่เอ่ยชื่อบ่เอ่ยนามเนาะพี่น้องเนาะ
อิหยัง รับอีกคือเก่าบ่นี่
รับคือเก่า
รับหยัง
รับวงนอก <laughs> เออ
รับวงนอก อืม
รับวงนอกงวดมึงแล้วนี่หันข่อยว่ามันบ่งามข่อยว่า729 726มันงามกว่า
อืม
เขาเราส่งมาให้ว่าเสือเพิ่นออกกำลังกาย
อืม
แล่นน่ะ เออ
อืม
แล่นออกกำลังกายหมายเลขเสือเพิ่นผู้ใดก็เห็นถ้าผู้ใดเห็นผู้นั้นล่ะสิจื้อได้อ๋อลองอ๋อ
ถึงบางอ้อเลย
ถึงบางอ้อเลย
อืม
เพิ่นส่งมาน่ะเสือน่ะ2025เออ ผู้ใดเห็นก็สิถึงบางอ้อคือข่อยแหละ
อืม
ข่อยเพิ่นส่งมาให้ข่อยว่าให้เอาไปบอก FC เด้อเพื่อว่ามันมาแม่นบ่
อืม
ข่อยก็เลยละโอ้ยเลขบ่งามเลขอีหยังสิมา2225เนี่ยนะ
จ้ะ
บาดที่นี่มาใหม่เลยเด้
อืม
มาแล้ว เขาส่งมาเมื่อวาน
อ๋อ
เอาว่าพี่น้องเขาส่งมาเมื่อวานนี่
เอา
นั่นละเขาส่งมาเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องนะคะ วงนอกเด้อพี่น้องเด้อ
รับวงนอก
วงนอกเพิ่นส่งมาเมื่อวานนี่สดๆเลยข่อยว่าสิไล่ซองข่อยลองซองข่อยน่ะถือกบล็อกเดี๋ยวนี้นะ
อืม
<laughs> ข่อยแล้วบ่ได้ไล่
บัดนี้เจ้าเหลือซ่องใด
ข่อยเหลืออยู่ซองเพจเจ๊จินดาพาโชค ผู้ใดติดตามข่อยเข้าเพจเจ๊จินดาพาโชคติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเพจเจ๊จินดาพาเพิ่นน่ะถือกบล็อกไปแล้วตอนนี้นะ นะคะข่อยว่าสิไล่สดเมื่อวานนี่มันไล่บ่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า วันที่16 ธันวาคมนี่
จ้า
ธันวาคมนี่ ให้ซื้อไว้เด้อ วงนอกเด้อบ่ได้เขียนให้เด้ก็คือ129
129
แมน129
129สามตัว
สามตัวเฉพาะบน
ค่ะ
129เฉพาะบน แล้วละไป
บน129
แมน
เท่านี้
เท่านี้ล่างนี่มา5,000%
ต่อไปเป็นล่าง
ต่อไปเป็นทางลุ่มเลย
ทั้งรวมอ่ะ
ทางลุ่มเขาว่าล่างกับบ่ได้
อืม
มันต้องเป็นทางลุ่ม
ตั้งลุม
แมนทางลุ่มนี่หามาเลยเพิ่นว่าหามันมีสามคู่หนึ่งเพิ่นว่า
เด่นหา
เด่นหามาเลย ก็คือ56นั่นแหละเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ56 57 58เด่นล่างหามา 1,000% เลย
เท่านี้เห็นบ่ล่าง
ตอนนี้ แต่ว่าอย่าลืมเด้อบัดเทนี้
เดี๋ยวยังตัวละตัวอย่าลืมมีหยังอีกตัวอย่าลืม
มีเพิ่นลงแข่งเรือใบ หมายเลขเรือใบ ติดธงชาติเฮ็ดเบิ่งกึ่งคือ47
จ้ะ
นี่ล่ะ
47
แมน47 สองโตเท่านั้น
ตัวแถมตัวอย่าลืม
โตแถมโตย่ำนี่ล่ะ
เรียกเรือใบ
เลขเรือใบ
โอ้
47
47งวดใดเจ๊
งวดวันที่16 ธันวานี่เพิ่นว่าจังซี่เอาซ้ำนี่แล้วเพิ่นว่า
จ้ะ
เลขเรือใบแมันบ่
แม่นเลขเรือใบคือ47มันตรงคักงวดมึงแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้เลขเสือ
อืม
2025เฮาผัดบ่มักเนาะก็บ่คิดว่ามันสิมาอีหลีก็บ่คิดว่ามันสิมาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เพิ่นก็บอกมาตัวนี้ล่ะบอกเมื่อวานนี่เอง
ค่ะ ตัวไหนก็เจ๊
ก็สิมีด้านบนน่ะ 129ด้านล่างนี่ด้านทั้งรูปนี่มี5เด้อ56
ค่ะ
57 58เพิ่นว่าจังซั่น
กับตัวอย่าลืมตัวไหน
กับตัวอย่าลืมเรือใบที่เพิ่นขี่ลงน้ำมีธงชาติพร้อมก็คือติดไว้47แค่นั้น
สามตัวย้ำอีกนะ
129 129 3 ตัว
สามตัว
แม่น
129
แม่น
สองตัวลุ่ม
สองตัวลุมมี 56 57 58ตัวแถมไปอีกนี่เพิ่นขี่เรือใบอ้อมน้ำนะก็คือ47 หมายเลขเรือ
อีหยังก็รับวงนอกแม่นบ่
รับวงนอก ตัวนี้เลย
นี่ตัวเน้นบ่เจ๊
เพิ่นบอกมาจังซี่
เน้นบ่
บ่
อืม
เพิ่นบอกมาจังซี่รับวงนอกของเพิ่น
บ่มีตัววงกลมบ่มีเพิ่นวงกลมให้บ่
บ่
เอาทอกัน
เพิ่นโทรมาจังซั่น
มักตัวใดก็
มักตัวใดก็ให้เพิ่นจัด แต่ว่าในนี้ล่ะเพิ่นน่ะ
จัด ค่ะ
คืองวดบางอย่างเพิ่นส่งเสือมาบ่เอา
อืม
มันบ่ได้มาพ้อกันเพิ่นส่งมานำหลัง
มาแล้วไปบัญชี
นั่นล่ะ
รับวงนอกบน
รับวงนอก
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
บนเม็ดเดียว
เพิ่นให้บุญเม็ดเดียว นี่นะคะอ่ะ
เนื่องในเจ๊เนื่องจักหน่อยนะ
นึ่งจังซี่บ่
หนึ่งกระดาษหนึ่งแอนแอนแอนให้มันแอนเอ
จ้า โอเค
เออเอาซูมแจ้งน้ำไหนด้วย
อนั่นล่ะ
วันนี้เป็นงวดที่สองป่ะเจ๊
งวดนี้เป็นงวดที่สอง
งวดที่สองเด้อพี่น้อง
งวดที่สองเพราะว่าเพิ่นได้มาแต่วงนอกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นโทรมาให้ซื้อแต่งวดบางแก้วนี่เพิ่นส่งเบอร์เสือมาบ่เอามันบ่งาม
บ่งามจักเที่ยเนาะเจ้า
มันบ่งาม
45ก็บ่งามเลยบ่ได้
บ่ เลยบ่ได้นำหมู่งวดนี้เลยส่งให้มาก่อนหมู่เลย
งวดนี้งามบ่
งวดนี้พอฟังอยู่นี่
มีตัวบ่งามบ่ครับ
ฮะข่อยมักบ่ได้นี่บ่
บ่ตัวบ่งามแหม
ตัวเจ้าบ่งาม
ไหว
อืม
ยกเขินซี่ ยกเขินใส่กล้องน้ำซี่ไปน้ำแยกมาเจ้าจะเอียงหลายเจ้าเอียง
ไหว ตัวข่อยบ่งามก็นี่แล้ว
ฮะ
ซ้ายหลาย
มีตัวบ่งามแล้วบาดนี้
47บ่งาม
โตเจ้าบ่มักบ่น่ะ
ตัว
เออ
บ่มักเลยเห็นบ่
เอออยู่ซื่อๆอยู่
มักหยังบัดนี่
ฮะ
มักตัวใดบัดนี้
ว่าก็มัก129
เตี้ย
เออมักหานำเพิ่นพู้นแหล้ว
อืม
ตัวเพิ่นบอกว่าเรือใบอย่าลืมเด้อโอ้ยบ่ได้เข้าหูเลย
จำไว้เด้อเจ๊จินดาบ่มัก
<laughs>
เลขบ่งาม
เลขบ่งาม